สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องยอมเป็นทาสของเธอนะครับ ช่องที่ รับแลกเปลี่ยนนะครับ เหรียญโบราณเหรียญสะสมนะครับ ของเก่าของโบราณนะครับ เครื่องลายครามเครื่องเซรามิกนะครับ เครื่อง เบญจรงค์นะครับ ของเก่าภายในบ้านที่มีราคานะครับ เพื่อนสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ ร้านยอมเป็นทาสของเธอนะครับ ร้านอยู่ที่ซอยบางปลานะครับ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ร้านเยื้องๆกับหลวงพ่อโตนะครับ ซอยธนสิทธิ์นะครับ ซอยบางปลาสองนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเพื่อนๆ เรามานำเสนอเหรียญนะครับ และแบงก์ต่างๆนะครับพระต่างๆพระเครื่องต่างๆนะให้เพื่อนได้รับชมนะครับ และก็เพื่อนประเมินราคานะครับ ราคาประเมินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราให้ราคาอย่างยุติธรรมนะครับ เพื่อนๆ จัมโบ้ หลวงปู่โตนะครับ เราสามารถนำมาแลกเปลี่ยนในราคายุติธรรมได้นะครับเพื่อนๆ ราคาตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับเพื่อนๆ จัมโบ้หลวงปู่โตนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ เหรียญต่อไปนะครับ สมเด็จนะครับ ไม่ทราบที่ไปที่มานะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถสอบถามได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ ร้านอยู่ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะเพื่อน ราคาตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้ามาสอบถามเข้ามาตีราคา นำเข้ามาแลกเปลี่ยนได้นะครับ เหรียญสองรัชกาลนะครับ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ เห็นหลวงพ่อนะครับ ด้านหลังนะครับ หลวงพ่อสมชายนะครับ ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า นะครับเพื่อนๆ ร้านอยู่ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เบอร์โทรร้านนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ ไอ ดี เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า เหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ หลวงพ่อคูณครับเพื่อนเพื่อน เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับในเรื่องราคานะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ ร้านเราอยู่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อนลอยบางปลาสองนะครับ ซอยธนสิทธิ์นะครับเยื้องๆหลวงพ่อโตนะครับเพื่อนๆ คุดหลวงพ่อเสงนะครับ หลวงพ่อโตพรหมรังสีนะครับ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ พระล่วงนะครับ ด้านหลังนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ปิดตานะครับ ตะกุลนะครับเพื่อนๆ มีหลายแบบนะครับ พระชัยหลังช้างนะครับเพื่อนๆ ตระกูลของสำนักไหนครับเพื่อนๆ ขอรบกวนท่านผู้รู้นะครับ ตะกรุดนะครับเพื่อนๆ เจ้าพ่อหอกองนะครับ
มอบอำนาจของอะไรพี่ มอบอำนาจของอะไรเอ่ย
ครับผมพระจรัญนะครับเพื่อนๆ
หม้อไป
ไปไปเอาเงินการไฟฟ้า เพราะว่ามันจะมีค่ามัดจำอ่ะ
อ๋อไอ้ค่ามิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็เลยจะให้เขาไป
พระสองหน้านะครับ
ดูตั้งนานแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่ แต่พี่ถ่ายเอกสาร
มีเอากี่ใบคะ
สองใบอย่างละสองใบแต่
หลวงพ่อทวดนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อว่านนะครับเพื่อนๆ เหรียญแรกนานะครับ
สองใบนะคะ
ขุนแผนนะครับ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ สมเด็จ วัดปากน้ำนะครับ
นะคะที่เป็นชื่อพี่นะคะ
ด้านหลังนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับเพื่อนๆ ด้านใต้นะครับ ตะกรุดครับเพื่อนๆ ของสำนักไหนนะครับ ไม่รู้ที่ไปที่มานะครับเพื่อนๆ หลวงพ่อเอี่ยมนะครับ
จริงๆเลย
ด้านหลังนะครับ
แป๊บนึง
ครับเพื่อนๆ ไม่ทราบที่ไปที่มานะครับ หล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ ด้านหลังนะครับ
เอากี่ใบคะพี่รอบหน้า สองใบนะ
ครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องยอมเป็นทาสของเธอนะครับ ขอยอขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆแค่นี้นะครับ ร้านเราอยู่ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซอยธนสิทธิ์บางปลาสองนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ เบอร์โทรไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ นางพญานะครับ สวัสดีครับ